ที่ตกค้างอยู่ในคาเมอาที่ตกค้างอยู่ในคาแมชชีนก็ได้นะครับ
ええ。それが成長して
ใช่แล้ว มันคงเจริญเติบโตขึ้นแล้วก็ลอกคราบออกมาน่ะ
しかし、
แต่มาในยุคนี้ได้ยังไงกันนะ
どうやってこの時代に誰かが卵を送り込んだのか、
อาจจะมีใครสักคนส่งไข่มาหรือไม่ก็
何者かが卵と一緒に来たのか。
มีใครบางคนมาพร้อมกับไข่
ね、
นี่
ねえ、
พูดตามตรงนะ รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
正直言って。はい。
ครับผม
だったら
ถ้างั้นรีบห่างจากที่นี่กันดีกว่านะ
早くこの場から消え、あんたたちはカメハウスにいるんだったわね。
พวกเธอ อ่าอยู่ที่บ้านเต่าใช่ไหม
何かあったら連絡するから。
ถ้ามีอะไรจะติดต่อไปนะ
わかりました。
เข้าใจแล้วครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
何がどうなっているんだ。
ไม่เข้าใจเลย ไม่เข้าใจจริงๆเลย
発見した謎の模型が、
พระเจ้าได้ยืนมองคาบปริศนาที่พวกโกหังพบ
それを神は神殿から驚愕、神の恐れた通り、
จากวิหารด้วยความหวาดหวั่น แล้วมันก็เป็นไปตามที่พระเจ้าหวาดกลัวมีรายงานว่าเริ่มเกิดเหตุการณ์ประหลาดน่าสะพรึงกลัวขึ้นในเมือง
抜け殻のあった場所の近くの町では、恐怖の兆しが起こり始めていたことを、調査のため
ที่อยู่ใกล้กับที่พบคาบนั้น ทรังและคุริลินมุ่งหน้าไปที่เมืองเพื่อสำรวจ
トランクスとクリリンは待ち、待ち受ける災いを避けるため、神は
เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหา ที่จะรออยู่ภายหน้าพระเจ้าได้เตรียมใจยอมรับชะตากรรมของตน
己の運命を受け入れ、私が神を捨て、
ดูเหมือนว่าวันที่ข้าจะต้องทิ้งความเป็นพระเจ้า
戦士として役に立たねばならぬ日がやってきそうだ。
และต่อสู้ในฐานะ นักรบ จะมาถึงแล้ว
今の地球に必要なのは神ではない。
สิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกตอนนี้ไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นผู้ที่แข็งแกร่ง
強者。同じ頃、
ในขณะเดียวกันพิโกโล
人造人間との
ซึ่งแยกกับทุกคนหลังจากที่ต่อสู้กับมนุษย์ดัดแปลง
戦いの後、別行動をとっていたピッコロもまた
ก็ได้ตั้งใจแน่วแน่
覚悟を胸に、
ที่จะไปว่าอาที่วิหารของพระเจ้าในอีกไม่ช้า
神の神殿に。
อ่าจะไปรวมร่างกับพระเจ้า
未来からの刺客、
นักฆ่าจากอนาคต
その名は
ชื่อนั้นคือมนุษย์ดัดแปลงเซลล์
人造人間セル。
มนุษย์ดัดแปลงเหมือนกันว่ะ เซลล์จะมาแล้ว
まさかあの場所へ行く時が来るとはな。
โอเคต้องไปหาพระเจ้าครับ
神よ、
พระเจ้า
俺が何のためにここに来たか。
รู้ใช่ไหมว่าข้ามาที่นี่เพื่ออะไร
分かっているぞ。
รู้สิพิโกโล
今この地球に起きようとしている災いに対して、
ความหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นในโลกนี้พลังของข้า พลังของพระเจ้าในนามนั้น
私の
ไม่อาจรับมือมันได้
名ばかりの。
ならば、この俺と一つに戻る覚悟はでき
ถ้างั้นเตรียมใจที่จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับข้าแล้วสินะ
もちろんだ。
แน่นอนแต่มันก็เป็นความจริงที่ข้าคนนี้ยังลังเลอยู่
だが、この私に迷いが残
なんだ、
อะไรกันเล่าเกิดมาใจฝ่ออะไรตอนนี้ล่ะ
この期に及んで腰が引けたか。
かもしれぬ。
อาจจะใช่ เจ้าสามารถลบล้างความลังเลของข้าได้ไหมล่ะ
お前に私の迷いを消し去る。
何？
ว่าไงนะ
かつて
ข้าที่เคยอ่อนต่อโลกในอดีต
未熟な私は邪心を抱いてしまった。
กลับกลายเป็นผู้มีจิตใจที่ชั่วร้าย
よこしまなここ我が半身が
เหมือนกับที่
ピッコロ大魔王となったように、
ครึ่งล่างของข้ากลายเป็นราชาปีศาจพิกโกโล
もし融合した後にその過ちを繰り返せば、
ถ้าหลังจากการรวมร่างกันแล้วกลับมาทำผิดซ้ำอีก
人造人間以上の悪夢となろ
คงจะกลายเป็นฝันร้ายยิ่งกว่า มนุษย์ดัดแปลงซะอีก
ふん、回りくどい。
อ้อมค้อมจริงๆรีบๆพูดมาสิว่าลังเลอะไรอยู่นะ
何を迷うことがある。さっさと言え。
う。お前のその潔さも、
ความเด็ดขาดของเจ้าเป็นสิ่งเดียวที่ลบล้างความลังเลในข้าในใจข้าได้พิโกโล
私の迷いを消し去る力のでは尋ねる。
งั้นข้าขอถามนะ
本当に今が一つになる時なのか。
มันถึงเวลาที่เราต้องรวมร่างเป็นร่างเดียวกันแล้วจริงๆงั้นเหรอ
まだ慎重に様子を見るべきではないか。
เราควรดูสถานการณ์อย่างถี่ถ้วนไปก่อน ไม่ดีกว่างั้นเหรอ ไม่เข้าท่าดีกว่า
くだらん。
ไม่เข้าท่าเอาซะเลย
何が立ちふさがろうと
ไม่ว่าอะไรจะมาขวาง ก็แค่กำจัดมันไปสิ
ねじ伏せるまでだ。
おお。
โอ้
ではもう一つ尋ね、お前と私が融合する。
งั้นขอถามอีกข้อหนึ่ง หากเจ้ารวมร่างกับข้าเป็นเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว
それは
จะทำให้ดราก้อนบอล
ドラゴンボールが失われるということ。
อ่าหายไปเจ้าไม่ลังเลแน่เหรอ มันก็จริง มันไม่มีความหมายอะไรหรอก
そんなものに意味はない。
มันไม่มีความหมายอะไรหรอก
このまま戦えば、
ถ้าต่อสู้อย่างนี้
俺は奴らに倒され、貴様も消え、
ข้าจะถูกพวกมันเล่นงาน เจ้าก็จะหายไป
いずれにせよドラゴンボールは失われるだろ
ไม่ว่าทางเรื่องไหนก็จะต้องสูญเสียดราก้อนบอลไปเหมือนกันนั่นแหละนะ
う。奴らに、
ต้องเอาชนะพวกนั้น
人造人間たちに勝つしかない。
เอาชนะมนุษย์ดัดแปลงให้ได้
そうか。
งั้นเหรอ ก็จริงอย่างที่เจ้าพูดนะนะ
確かにお前の私も覚悟を決めたぞ。
ข้าเตรียมใจไว้ได้แล้วพิกโกโล มาถึงเวลาละ
私が神を捨て、
ดูเหมือนว่าวันที่ข้าจะต้องทิ้งความเป็นพระเจ้าและต่อสู้ในฐานะนักรบก็จะมาถึงแล้วนะ
戦士として役に立たねばならぬ日がやって。
そういうことだ。
ถูกต้อง
今この地球に必要なのは、
สิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกในตอนนี้คือตัวข้าที่มีพลังซุปเปอร์มากไงล่ะ
スーパーパワーを手にした俺なんだ。
わかった。
เข้าใจแล้ว
この身を
ข้าจะยกร่างนี้ให้เจ้า
お前にな。
พระเจ้า
基本ベースはこの俺のままだ。
โดยพื้นฐานแล้วจะยังคงเป็นตัวข้าอยู่อย่างนี้ ตกลงนะ
それでいい。
ก็ได้
私はパワーアップのきっかけと
ข้าจะเป็นเพียงการเพิ่มพลัง และมอบความรู้ที่กว้างไกลให้เจ้าเท่านั้น
広い知識をまた下界へ戻ったらジンジャータウンへ行け。
ถ้ากลับไปยังโลกมนุษย์แล้ว เรียบไป
そこで化け物が
จินเจอร์ทาวน์นะ ตอนนี้มีสัตว์ประหลาดอาละวาดอยู่ที่นั่น
今も暴れておる。詳しいことは話さずとも、
ไม่ต้องบอกรายละเอียดให้รู้ก็ได้ ถ้ารวมร่างกันแล้ว
融合すれば
เจ้าก็จะรู้ทุกสิ่งเอง
私は
わかった。
โอเค เข้าใจละ
いろいろ世話になったな、
ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะมิสเตอร์โปโป้
ミスター。
ต้องจากกันแล้วครับ มา ถึงเวลารวมร่าง ย่อ โอ้โห เหมือนเดิมครับ แค่รวมเป็นร่างเดียว ไม้เท้าตก ลาก่อนครับพระเจ้า ได้โปรดอย่าตายนะขอรับ
もう神でもピッコロでもない。
ข้าไม่ใช่ทั้งพระเจ้า แล้วก็ไม่ใช่พิกโกโลอีกต่อไปแล้ว
本当の名も忘れてしまう。
ข้าคือชาวนาเมกที่ลืมแม้กระทั่งชื่อจริงไปแล้ว
じゃあ、
งั้นไปแล้วนะ
行ってくる。
ดูแบบเยือกเย็นขึ้น
ジンジャータウン。
เอาละ มุ่งหน้าไปที่ จินเจอร์ทาวน์กัน
った化け物。
มา
奴の正体は一体何者？
โอเค เฮ้ย มันมี quest เสริมด้วยว่ะ เดี๋ยวผมไปทำ quest เสริมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตรงนู้น เรียบร้อยป่ะ เราไปลุยกันต่อ
待てよ。
มา เฮ้ย ถึงละ โอเค ลงไป มันคือใคร มันคืออะไร เรียบร้อย ดูดคนเข้าไปนะครับ
見つけたぞ、化け物め。
เจอแล้วเจ้าสัตว์ประหลาด เอ๊ะ อะไรนะ รู้สึกถึงพลังจิตของซุนโกคูเบจิต้า แล้วก็ฟิสเซอร์ จากตัวเจ้านี่ด้วย
何者だ貴様。
แกเป็นตัวอะไรกันแน่น่ะ
教える必要
ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก เพราะว่าเดี๋ยวแกก็จะกลายเป็นอาหารของฉันไงล่ะ ราชาปีศาจพิโกโล
ピッコロだ。
หึ ทำไมถึงรู้จากชื่อของข้าได้
言ったはず。
ก็บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่จำเป็นต้องบอกนะ
必要ない。
หน่อยแน่งั้นเหรอ
話すつもりはない。
ไม่คิดจะคุยด้วยสินะ
だが残念だったな。
แต่เสียใจด้วยนะ
人違い。
ผิดคนแล้วล่ะ
貴様がここの住民を全て
ที่แกกำจัดผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่ทั้งหมดไป มันก็สะดวกกับข้าดีเหมือนกันนะ
俺にはどういうことだ。
หมายความว่าไง เฮ้ยมา ก็จะได้สู้อย่างเต็มที่ไงเล่า เอาแล้ว โอ้มาถึงก็บวกเลยว่ะ มันคือสัตว์ประหลาดปริศนา อ่ะ อืม อัดเข้าไป อัดเข้าไป เราบวกพลังมาแล้ว ตีบวกกับพระเจ้ามาแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ระเบิด อืม โอเค เดี๋ยวผมต้องฝึกท่าก่อน เฮ้ย เฮ้ย พลังเหมือนเรา พลังเหมือนเราเลยได้ไงวะเนี่ย
化け物と感じたのは
เอาละเดี๋ยวกัน เขาไปอัดมัน เฮ้ย ชุบหลบ อย่ามา
人間体だと。
อย่ามาเนียน เอาดิ ต่อเนื่อง แล้วก็ซ้ำทันที อือหือเป็นไงล่ะ ไอสัตว์ประหลาดปริศนา ไม่จำเป็นต้องระเบิดพลัง สู้ให้อย่างนี้แหละ เฮ้ย ลบ คิดจะใช้ท่าขึ้นเตาเหรอ เป็นไงล่ะ นี่มันใช้ท่าคนอื่นด้วย เฮ้ย ชิบหายโดนดูด ไอ้เหี้ย มันดูด ไอ้เลว มันดูดพลังเรา หน่อยนะ เฮ้ย ชุบ ลบลบ อย่าให้มันดูดได้ ซ้ำ บังอาจ มาดูด ลบลบลบ ระวังมันดูดอีก เฮ้ย ชุบ นั่นไงโดนอีกแล้ว อื้อหือ บ้าเลย อื้อหือ ไม่ได้เลยว่ะท่านี้ เฮ้ย ลบ สวนทันที อืม เชี่ยมันมีพลังของไอ้ด็อกเตอร์นั่นด้วยว่ะ งั้นเราประมาทไม่ได้ โอเค
この時代に送り込んだ。
ชุบ เฮ้ย ท่าหมัดตะวัน แล้วล็อก ชิบหายละ มันได้เลือดเพิ่ม บ้าเอ้ย เล่นเกียร์นี่ว่ะ เฮ้ย ลบ เอาไปกิน ไกลแล้ว ไกลแล้ว มันเกียน มันเกียน ต่อยมันต้องแบบนี้ เฮ้ย ชุบชุบหลบ แน่แน่จะมาคว้า ไม่ได้แดกหรอกครับ นี่บังอาจ จะมาคว้าพี่ละน้อง มันคว้าไปหลายรอบละ <laughs> โอเคเร็วเด้ง ปลดล็อกทางไม่ตายใหม่ด้วยวะ เป็นไงล่ะ เฮ้ย
貴様は何者なのだ。
แกเป็นตัวอะไรกันแน่ ทำไมถึงมีพลังของซุนโกคู
なぜ孫悟空やフリーザたちの気を持つ。
แล้วก็พวก อ่าพวกฟิเซอร์อยู่ด้วย
いいだろう。
ก็ได้ยังไงเดี๋ยวแกก็จะตายแล้วจะบอกให้ก็ได้อะนะ
どうせ貴様は死ぬん私の名はセオ
ชื่อของฉันคือเซลล์ เป็นมนุษย์ดัดแปลงนะ
人造人間だ。生み出したのはドクター・ゲロの使っていたコンピューター。
คนที่ให้กำเนิดฉันก็คือคอมพิวเตอร์ของด็อกเตอร์เกโล อะไรนะ
また
ด็อกเตอร์เกโลอีกแล้วเหรอ
ドクター・ゲロか。その昔、
ในอดีตด็อกเตอร์เกโลได้รวบรวมเซลล์ของเหล่าจอมยุทธ
ドクター・ゲロは戦闘の達人たちの細胞を集め、
แล้วก็เริ่มทำการวิจัยดัดแปลง
合成させた
อ่า ที่สังเคราะห์จากเซลล์เหล่านั้นน่ะ
人造人間の研究、時間がかかりすぎるために断念した。
แต่ใช้เวลานานมากเกินไปก็เลยล้มเลิกความตั้งใจไป
しかし、
แต่คอมพิวเตอร์กลับยังคงปฏิบัติการอยู่อย่างต่อเนื่องเลยมา
コンピューターはその作業をそのまま孫悟空、
ได้เก็บเซลล์ของซุนโกคู
ピッコロ、そしてベジータの細胞を採取し、
พิโกโลแล้วก็เบจิต้า แถมยังได้เก็บของลูกของฟิเซอร์ตอนที่มายังโลกอีกด้วย
さらにフリーザ親子が地球にドクター・ゲロの作った
โดยใช้หุ่นยนต์สายลับขนาดเล็กคล้ายผึ้ง
蜂のように小さなスパイ
ที่ด็อกเตอร์เกโลสร้างขึ้น
すでに必要な細胞は集まり、
เซลล์ที่จำเป็นในการถูกรวบรวมได้เริ่มการวิจัยเรียบร้อยแล้วแต่กว่าจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องใช้เวลาอีกตั้ง
研究は始まっている。
ยี่สิบสี่ ปีข้างหน้า
完成され
บ้านะ
ドクター・ゲロの研究所は破壊されたはずだ。
ศูนย์วิจัยด็อกเตอร์เกโลถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่กันเหรอ
コンピューターがあるのは
คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในห้องใต้ดิน
研究室のもっと地下の部屋だ。
ลึกลงไปอีกต่างหากล่ะ อ๋อ มันมีคอมพิวเตอร์ลึกลงไปอีก
貴様がこの時代に来た。
แล้วที่แกมาในยุคนี้
卵からそうなるまでさんねんかんかかったな。
ใช้เวลาสามปีในการเติบโตจากไข่กลายเป็นร่างนี้ล่ะ
一度卵に戻ってしまうと再び熟成するのに
ถ้ากลับไปเป็นไข่ ฉันก็ต้องใช้เวลาอ่า อยู่ใต้ดินสามปีเพื่อฟักออกมาเป็นตัวอีกครั้งนะสิ
地中でさんねん必要。なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
では最後の質問だ。
งั้นคำถามสุดท้าย แกอุตส่าห์มาจากอนาคตเพื่ออะไรกันล่ะ
貴様がわざわざ未来。私が完全体になるために必要な
คอมพิวเตอร์บอกฉันว่ามีสิ่งมีชีวิตสองสิ่งที่จำเป็นในการกลายร่างเป็นร่างสมบูรณ์ให้ได้นะสิ
二つの生命体をコンピューターがそれが人造人間
มันก็คือมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบเจ็ด
じゅうななごうとじゅうはちごうだ。
และมนุษย์ดัดแปลงหมายเลขสิบแปด
何？
อะไรนะ
ところが
แต่ในอนาคตที่ฉันเริ่มเคลื่อนไหวไม่รู้ว่าทำไมพวกหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดถึงไม่อยู่
私が動き始めた私の未来にはどうやしかし運よく
แต่โชคดีที่ทรังมันมี time machine
トランクスがタイムマシン、そこで私はトランクスを殺し
ฉันก็เลยฆ่าทรัง แล้วก็ขึ้น time machine มายังยุคนี้เพื่อตามหาหมายเลขสิบเจ็ดไงล่ะ
じゅうななごうたちを求めタイムマシン。
ทำไม
なぜこの時代を選んだ？
ทำไมถึงเลือกยุคนี้ล่ะ
さあな、トランクスのタイムマシ ンがこの時代にセットされていた。
ไม่รู้สิ time machine ของเจ้าทรังมันตั้งเวลาไว้ที่ยุคนี้น่ะ ฉันก็แค่กดสวิตช์เท่านั้นเอง
私はすい、そ、
อย่างนี้นี่เอง
そうか。
บางที
おそらくトランクスが未来の人造人間をうまく破壊することができ、
ทรังอาจจะทำลายมนุษย์ดัดแปลงในอนาคตได้สำเร็จ แล้วตั้งจะตั้งใจเวลาอ่าตั้งตั้งเวลามาเพื่อแจ้งให้พวกเรารู้
それを知らせるために。コンピューターはこうも言ったぞ。
คอมพิวเตอร์ยังบอกด้วยนะ
完全体になれば
ว่าถ้ากลายเป็นร่างสมบูรณ์แล้ว ฉันจะมีพลังที่น่าสะพรึงกลัว
想像を絶するような恐ろしい力を手中にでき。
เหนือจินตนาการเลยก็ว่าได้
おかげで謎がすべて
เท่านี้ปริศนาทุกอย่างก็คลี่คลายแล้ว
完全体にさせるわけにはいかんぞ。
ไม่ปล่อยให้แกเป็นร่างสมบูรณ์ได้หรอก
ピッコロ。
อ่า พิโกโล
うーん、
หืม มาช่วยแล้ว
トランクス、
ทรัง
なぜあいつが。
ทำไมหมอนั่นถึง
そうか、
งั้นเหรอ
あいつタイムマシンでこの時代に。
หมอนั่นก็นั่ง time machine มายุคนี้งั้นเหรอ เจ้าตัวนี้น่ะเหรอที่โจมตีผู้คนในจินเจอร์ทาวน์น่ะ
そうか。
งั้นเหรอ
こいつが例の乗り物から出てきたの。
เจ้านี่เองเหรอที่ออกจากคาบนั่นมาน่ะ
そうだ。
ใช่
詳しくは後で話す。
ไว้จะเล่ารายละเอียดให้ฟังทีหลังตอนนี้จัดการเจ้านี่ก่อนล่ะ
今はこいつを片付け。この場は退散するしかなさそうだ
เห็นที จะต้องถอยจากที่นี่ซะก่อนแล้ว
だが、
แต่ยังไงฉันจะเอาหมายเลขสิบเจ็ดและหมายเลขสิบแปดมาไว้ในกำมือให้ได้
じゅうなな号とじゅうはち号は必ず手に。太陽拳。
คอยดูเถอะ มัตตวัน เฮียท่าของคูริลิน
しまった。
เย่แล้วสิ อะ ไม่อยู่แล้ว หน่อยแน่ หนีไปได้แล้วกันเหรอ
このに気配を消してやがる。
แก บังอาจซ่อนพลังจิตกันเหรอ หนีไปแล้วครับ เบจิต้า
突然現れた二つのバカでかい戦闘力を持ったやつのうち一つは書き消えたが、
หนึ่งในสองของเจ้าตัวที่มีพลังต่อสู้มหาศาลที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้น ได้หายไปแล้วอันหนึ่ง
もう一つは残っている。
แต่ก็ยังเหลืออีกหนึ่ง
何者なんだ。
มันเป็นอะไรกันแน่นะ มันคืออะไร หึ
これだと。
พิกโกโลกันเหรอ
話せ。今ここで何があったのだ。
เล่ามาสิ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่
天津飯もこっちに向かっているね。
ดูเหมือนว่าเทนชีฮังจะกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
奴が着いたらまとめて話す。
เดี๋ยวหมอนั่นมาถึงแล้วจะเล่าให้ฟังทีเดียวแล้วกัน
その前にこれだけは聞いておきたい。
ก่อนอื่นขอถามเรื่องนี้ก่อน
なぜ急にそれほどの戦闘力をつけ。
ทำไมอยู่ดีๆ พลังต่อสู้ของแกถึงได้มากมายขนาดนี้ล่ะ
神様と再び合体したんだそうです。
เขารวมร่างกับพระเจ้าอีกครั้งนะครับ
そ、それだけで。
แค่นั้นงั้นเหรอ ล้อเล่นนะ
ふざけやがって。どいつもこいつも宇宙一のスーパーサイヤ人をあっさり出し抜きやがって。
ไม่ว่าจะหน้าไหน บังอาจล้ำหน้าซูเปอร์ไซย่า ที่เป็นที่หนึ่งในจักรวาลไปได้
頭にくるぜ。
น่าโมโหชะมัด
なあ、カカロット。
ใช่ไหมล่ะคาคารอต
来た、天津飯だ。
อ่ะ เทนชินทางมาแล้ว
わかった。
เข้าใจแล้ว
すべてを話す。
จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเดี๋ยวนี้ละ โอเค เล่าละ อย่างนี้นี่เอง
セルが完全体になるのを阻止するには、
การจะยับยั้งไม่ให้เซลล์กลายร่างสมบูรณ์ได้ก็ต้องตามหาแล้วฆ่า
奴を何とか探して殺すか。
ฆ่ามันให้เจอแล้วฆ่าทิ้งสินะ
じゅうなな号、じゅうはち号をやはり探して殺す。
ตามหาหมายเลขสิบเจ็ดกับหมายเลขสิบแปดให้เจอแล้วฆ่าซะ ยังไงยังไงก็ได้
そのど、俺はまだそれほどでもないパワーのうち、
ข้าคิดว่าควรจะจัดการเซลล์ในระหว่างที่มันยังมีพลังไม่เท่าไหร่นะ
セルを倒すしかないと。
せこい作戦ばかり立てやがって。
เอาแต่วางแผนโง่เง่าอยู่ได้
合体したいんならさせてやればいいだろう。
ถ้ามันอยากรวมร่างก็ปล่อยให้มันรวมกันไปสิ
俺は敵がどうなろうと構わん。
ฉันไม่สนแล้วว่าศัตรูจะเป็นยังไงก็แค่ฆ่าทิ้งก็เท่านั้น
ぶっ殺すだけだ。
甘く見るな、ベジータ。
อย่าดูถูกมันเบจิต้า
俺たちの手に負えなかったじゅうなな号たちを、
เซลล์เหนือกว่าหมายเลขสิบเจ็ด ที่พวกเรายังทำอะไรไม่ได้เลยนะ
セルははるかに。
この俺に偉そうな口聞くんじゃねえ。俺は超えてやる。
อย่ามาอวดดีกับฉัน ฉันจะต้องเหนือกว่ามันให้ได้
必ず超えてやるぞ。
ต้องเหนือกว่ามันให้ได้ เหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าขึ้นไปอีก
スーパーサイヤ人をさらに。
โอ้โห
スーパーサイヤ人を
เหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าขึ้นไปอีกนั่นเหรอ
さらに。なあ、
อ่า
これから研究所に行って
ถ้าเราไปที่ศูนย์วิจัยแล้วทำลายเจ้าเซลล์ทิ้ง
未完成のセルを破壊しても無駄か。
ก็คงเปล่าประโยชน์สินะ
いえ、破壊しておきましょう。
ไม่หรอกครับ ไปทำลายไว้ก่อนเถอะ
少なくとも
อย่างน้อยอนาคตของมิตินี้
この次元の未来ではセルは誕生できなくなります。
เซลล์ก็ไม่น่าจะกำเนิดออกมาได้
よし、クリリンとトランクスは研究所に行ってくれ。
เอาละคูริลินทั้งไปที่ศูนย์วิจัยนะ
俺と天津飯は
ข้ากับเทนชินทางจะลองตรวจสอบบริเวณรอบๆอีกครั้ง
もう少しこの付近を。
はい。
ครับผม
じゃあ見つかりそうになかったらカメハウスに。
งั้นถ้าหาไม่เจอให้ไปที่บ้านเต่านะ
テレビのニュースを見ていれば位置がつかめるかもしれない。
ถ้าดูข่าวในทีวีอาจจะพอรู้ตำแหน่งก็ได้ โอเคตามนั้น
よし、行くか、トランクス。はい。
เอาละไปกันเถอะทั้ง ครับผม จัดไป
スーパーサイヤ人を
ซุปเปอร์ไซย่าที่เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่าขึ้นไปอีกงั้นเหรอ
考えたこともなかった。
ต้องไปที่ไหนวะเนี่ย เช็ค map ก่อน อ้าว ไม่ใช่ map นี้นะครับ ไปที่แผนที่โลก นู่นต้องไปทำลายไอ้ศูนย์วิจัยทิ้งใช่ไหม มาแล้ว
今からちょっとだけ過去に行ってじゅうなな号とか壊しても
มันจะอยู่ที่นี่หรือเปล่าวะเนี่ย
意味ないんだよな。はい。多分
แต่คิดว่าน่าจะไม่อยู่นะมันน่าจะ
そっちの次元の未来ではそれでよくても、
ไปไล่ล่าหาหมายเลขสิบเจ็ด
この次元には関係ないんです。難しいんだな。あの地下にコンピューターと
สิบแปดละ โอเคถึง
未完成のセルが。ここだよな。
ที่นี่สินะ
はい。
ครับผม
どうする？
เอาไงดีอ่ะ
もう破壊しちまうぞ。
ทำลายเลยไหม เดี๋ยวครับ
その地下の研究所の中も調べてみましょう。
ลองเข้าไปตรวจสอบด้านในศูนย์วิจัยดูดีกว่า
もしかしたら
ไม่แน่อาจจะมีอะไรบอกใบ้ถึงวิธีจัดการมนุษย์ดัดแปลงอยู่ก็ได้
人造人間攻略のことで何。それもそうだな。
น่าสินะ
よし、行ってみよう。
ไปกันเลย พวกคุริลินที่มุ่งหน้าไปยังศูนย์วิจัยได้สำรวจภายในชั้นใต้ดิน หลังจากนั้นได้ทำลายศูนย์วิจัยทิ้งเพื่อยับยั้งการเกิดของเซลล์
やったな。
สำเร็จแล้วสินะ ครับ
これでこの時代に
เท่านี้ยุคนี้เซลล์ก็จะไม่เกิดขึ้นแล้ว
セルは生まれずに済み。それにしても思いがけない収穫があったな。お前が地下を調べてみろと言ったおかげだよ。
แล้วเราจะ ได้ของดีแบบไม่คาดคิดมาด้วยนะ เป็นเพราะว่านายตรวจสอบชั้นใต้ดินก่อนไงล่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่า
じゅうなな号たちの設計図を見つけられるとは。
จะสามารถหาแบบแปลนของพวกหมายเลขสิบเจ็ด
これを
ได้เจอ
母さんに見てもらえば
ถ้าให้คุณแม่ดูก็อาจจะหาจุดอ่อนของพวกมันเจอก็ได้นะ
奴らの弱点がつかむ。
อ่า
それであのクリリンさん、
เออแล้วคุณลิน ช่วยนำนี่ไปให้คุณแม่หน่อยนะ
見つけたこの設計図を。え、一緒に行かないの？
ไม่ไปด้วยกันงั้นเหรอ
ええ、
ผมคิดว่าผมจะลองฝึกวิชากับคุณพ่อดูหน่อยนะครับ
父さんと一緒に修行をしてみよう。もし本当にスーパーサイヤ人を超えられるのなら。
ถ้าสามารถเพิ่มพลังให้เหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าได้จริงๆแล้วก็ ผมเองก็
でもベジータが一緒にやってくれるとは思えないけど。
แต่ไม่คิดว่าเบจิต้าจะยอมให้ฝึกด้วยนะสิ
かもしれません。
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
でも
แต่ถ้าคุณพ่อรู้อยู่แล้ว
一人でするより対戦しながら修行した方が
ว่าการฝึกโดยการสู้กัน จะทำให้ฝีมือรุดหน้าได้เร็วกว่าคนคนเดียวแล้วก็
はるかに伸びが早いのは父さんも。そうか、
งั้นเหรอ
覚悟はできてんだな。
เตรียมใจให้ดีด้วยล่ะ
わかった、頑張ってこいよ。
เข้าใจละ พยายามเขานะ
はい。
ครับผม โอเค
クリリンと別れたトランクスは
ทั้งและคุริลินแยกกันมุ่งหน้าไปหาเบจิต้า
ベジータのもとへ向かう。
คุริลินนำแบบแปลนไปส่งให้กับบูมา
一方でクリリンは設計図をブルドクター・ゲロの天才的な頭脳を惜しみながら、
พวกบูมาได้เริ่มค้นหาจุดอ่อนของมนุษย์ดัดแปลงแต่ในขณะเดียวกันก็นึกเสียดายมันสมองอันอัจฉริยะของดอกเตอร์เกโล
ブルマたちは人造人間の。そして
และแล้วสองวันผ่านไป
ふつかが過ぎ、
สามวันผ่านไป
みっかが過ぎていった。ピッコロたちは
พวกของพิโกโล
カメハウスを起点に
ใช้บ้านเต่าเป็นจุดหลักในการค้นหาเซลล์แต่ก็ไม่สามารถจับตัวเซลล์ที่หายตัวไปอย่างชาญฉลาดได้
セルの行方を追っていたが、巧妙に姿を消すセルを捕らえることはできずにいた。
มันแอบเก่งนี่หว่า
何もできぬまま、
ผู้คนถูกโจมตีเรื่อยๆ โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย
ただただ人々が襲われ続けていた。
ดูเหมือนว่าคราวนี้สัตว์ประหลาดที่ว่าได้ปรากฏตัวในเมืองเขตพื้นที่ สี่สิบแปด ทางใต้ครับ ชาวเมืองกว่าครึ่งเนี่ยถูกเล่นงานแล้ว อืม
今度は南地か。
คราวนี้เขตทางใต้กันเหรอ
くそー。
หน่อยแน่
まだ間に合うかもしれん。
อาจจะยังทันก็ได้นะ ไปกันเถอะ ใช้บ้านผู้เฒ่าเต่าเป็นศูนย์กลางฝากด้วยนะ
しかしセルめ、
ว่าแต่เจ้าเซลเล่นซะเละเทะเลยนะ
あんれみんな行ってしまった
อ้าวทุกคนไปกันแล้วเหรอ
ごはんちゃんも。
โกฮังจังก็ด้วย อืม
ご、ごはんちゃん、
โกฮังจัง
気ぃつけるだぞ。
ระวังตัวด้วยนะ
うまく見つけることができればよいが。
ถ้าหาเจอได้ก็ดีนะสิ
あ
เฮ้ย
あ。
เอ๊ะ มาแล้ว โกคู
よう、
โอ้
もう大丈夫なのけ？
ไม่เป็นไรแล้วล่ะ
うん、
หายป่วยแล้ว
病気はすっかり治ったさ。よ、よかっただ。心配かけて悪かったな、父。
โล่งอกไปที ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วงจีจี้ แล้วก็ผู้เฒ่าเต่าด้วย
カムスニーのじっちゃも。
โอ้ หายดีแล้วนี่นะ
ところで、
ว่าแต่เมื่อกี้ทุกคนออกไปแล้วงั้นเหรอ
さっきみんな出てったみてえだけど、
หรือว่าเจ้าตัวที่ชื่อเซลมัน
もしかしてセルっちゅうやつか？
ใช่ แต่ว่าทำไมเจ้ารู้จักเซลด้วยล่ะ
夢ん中でみんなの話聞いてさ、
ฉันได้ฟังเรื่องของทุกคนในความฝันน่ะ ก็เลยพอรู้เรื่องคร่าวๆมาบ้างแล้ว
大体のことは。
なんと。
อะไรกัน
オラも修行しねえとな。
ก็ฉันต้องฝึกวิชาบ้างสินะ
もう戦う気け。
คิดจะไปสู้แล้วงั้นเหรอ
ダメだ、もっと寝てねえとダメだって。心配すんな。
ไม่ได้นะต้องนอนพักอีกนิด ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไม่ได้สู้หรอกถ้าตอนนี้เบจิต้ายังเอาชนะไม่ได้ฉันเองก็เอาชนะไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ
戦うわけじゃねえ。今のベジータに勝てねえなら、オラにも勝てねえから。修行して
ฉันคิดว่าจะฝึกวิชา
上を目指そうと思うんだ。スーパーサイヤ人の上をな。
ให้เหนือขึ้นไปอีกอ่ะ ให้เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่า
スーパーサイヤ人のさらに上を目指す。
เอาให้เหนือกว่าซุปเปอร์ไซย่าอีกงั้นเหรอ
父、
จีจี้ ฉันจะพาโกฮังไปฝึกวิชาด้วยได้ไหมอ่ะ
ご飯も修行に連れてってやりてえんだが、いいか。ちょ、
อย่าล้อเล่นนะ
冗談じゃねえ。と言いてえとこだが、
ก็อยากห้ามอยู่นะแต่ห้ามไปก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
止めたって無駄だ。しょうがねえな。
ช่วยไม่ได้นี่เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
どうせならうんと強くしてやってくれ。
เอาให้แกร่งสุดๆไปเลยนะ
父。
จีจี้
ただし、この戦いが終わったら、
แต่ถ้าสู้ครั้งนี้สิ้นสุดลงแล้วแล้วก็ฉันจะไม่ยอมให้รบกวนการเรียนของโกฮังจังแล้วนะ
今度こそごはんちゃんの勉強の邪魔をさせねえだぞ。そんでもって悟空さは働いてもらう。
แล้วโกคูก็ต้องทำงานด้วย
あ、
อ่า
サンキュー。
thank you นะ
じゃ、行ってくる。
งั้นไปละ วาร์ปได้ บนท้องฟ้าเหนือเขตทางใต้
こいつで近づけば
ถ้าเข้าไปใกล้ด้วยเจ้านี่ก็ไม่ต้องห่วงว่าเซลล์จะจับพลังจิตได้
セルに気を悟られる心配はない。
คราวนี้แหละ
今度こそ。ずる賢いやつ。
มันเหลี่ยมจัดตาตาย ถึงจะเข้าไปใกล้แต่มันก็จะซ่อนตัวเราได้เราไม่มีทางหาเจอหรอก
近づいても隠れられては寂しゅうないぞ。
ฟึบ โกคู โอ้
どうやって来たんだ。
มายังไงน่ะ
例の瞬間移動ってやつは。
เคลื่อนย้ายมิติกันเหรอ
あ、
ใช่แล้ว
もうすっかりいいのか。
หายดีแล้วกันเหรอ
まあ、
มั้งนะ แต่หิวข้าวจังเลยแฮะ
腹は神コロ様。
ท่านพระเจ้าโกโล
名前まで合体させるんじゃない。
ไม่ต้องรวมชื่อหรอกนะ
基本はほとんど
พื้นฐานก็ยังเป็นพิโกโลนั่นแหละ เรียกพิโกโลก็ได้
これと呼べばいい。
オラ、今のまんまじゃ
ฉันในตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะทั้งมนุษย์ดัดแปลงแล้วก็เจ้าตัวที่ชื่อเซลล์ได้
人造人間にもセルってやつにも勝てやしねえ。ご飯連れて
ฉันจะพาโกฮังไปฝึกวิชาในสถานที่ที่เรียกว่า
修行に行ってくる。たった一日で一年間の修行ができる場所へ。
อ่า ที่สถานที่ของพระเจ้าเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีภายในหนึ่งวัน
そうか。
งั้นเหรอ ตั้งใจไปที่ห้องการเวลาสินะ
精神と時の部屋へ行く気だな。しかし、
แต่ห้องนั้น
あの部屋で一年間過ごし通せた者はいない。
ไม่เคยมีใครอยู่ได้ถึงหนึ่งปีเลยนะ เจ้าเองก็ทนฝึกอยู่ได้แค่เดือนเดียวเอง
昔のお前もせいぜい一ヶ月がやっとだったはずだ。
あん時と今は違う。
ตอนนั้นมันต่างกับตอนนี้นะ
今度は大丈夫だ。
คราวนี้ไม่เป็นไรหรอก
それと、
แล้วก็จะพาเบจิต้ากับทังไปด้วย
あとベジータとトランクスも連れてく。
พวกนั้นก็ได้จะทนได้เหมือนกัน
あいつたちもきっと耐えられる。
ならば早く行くんだ。
งั้นก็รีบไปเลย
セルは人間を殺し、
เซลล์มันจะฆ่ามนุษย์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
どんどん力がついてきている。
พลังมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
あ。
อ่า เข้าใจแล้ว
悟空、
โกคู
聞かせてくれ。
ขอถามหน่อยนะ
フリーザよりもとんでもねえ敵が現れて怖いか、
นายกลัวหรือเปล่าที่มีศัตรูที่แกร่งยิ่งกว่าฟรีเซอร์ปรากฏตัวน่ะ หรือว่านายดีใจกันแน่
それとも嬉しいか。両方だ。
ก็ทั้งสองอย่างอะนะ <laughs> งั้นเหรอ แปลว่าไม่ได้ยอมแพ้สินะ
諦めてないってわけだな。
ดีละ
いいぞ。わ、
โกฮัง ไปกันเถอะ
ベジータたちを呼びに行く。
ไปเรียกพวกเบจิต้ากัน
はい。
ครับผม
ベジータさんたちは
พวกคุณเบจิต้าฝึกวิชาอยู่ที่ไหนกันนะครับ
どこで修行してんだろう。うーんと、
อืม รู้สึกถึงพลังจากทางไกลๆนู่นน่ะเราไปดูกันเถอะ
ずっと向こうから。
ต้องไปตามมาฝึกวิชา อยู่ไหนวะเนี่ย แผนที่แล้วกัน ไม่ได้อยู่แบบนี้ด้วย อยู่นี่ มาสักไกล มาครับ ไหนวะเนี่ย อยู่ข้างหลัง
ベジータの木だ。
นี่นี่อยู่ตรงนี้
トランクスもいる。なんか嫌がんな。さっさと片付けちまうか。
มาฝึกที่ห้องการเวลาน่าจะเก่งเร็วขึ้น ใช้เวลาน้อยลง
悟空さん、
คุณโกคูครับ
どうだ？
เป็นไงผลการฝึกพิเศษน่ะ
特訓の成果は。
ダメです。
ไม่ไหวครับ คุณพ่อแต่มองผมว่าเป็นแค่ตัววุ่นวายเท่านั้นเอง
父は俺をただの厄介者としか見てくれ。その父もこのみっかかん、
ตลอดสามวันที่อยู่ที่คุณพ่อแต่ยืนนิ่งๆอยู่อย่างนั้น
ただああして実。
さすがベジータだ。
สมกับเป็นเบจิต้านะ
ぼんやりとスーパーサイヤ人にさらに先が
คงกำลังมองอนาคตที่เหนือกว่าซูเปอร์ไซย่าอยู่ลางๆละมั้ง
見え
邪魔だカカロ。
น่าเกะกะนะคาคารอตใส่หัวไปซะ
そう言うな。
พูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นซิ
修行にいい場所知ってんだ。
ฉันรู้วิธีฝึกวิชาดีๆนะ
精神と時の部屋っちゅうんだけんど、たったの一日で
ชื่อว่าห้องการเวลาน่ะ มีห้องที่สามารถฝึกวิชาใช้เวลาหนึ่งปีภายในวันเดียว
一年分の修行ができる部屋が神様の神殿にあんだ。
ที่ห้องของวิหารพระเจ้าอยู่นะ
本当か。
จริงเหรอ
あ、ついてこいよ。
อ่ะ ตามมาสิแต่ไม่ได้บอกว่าจะให้มาฝึกวิชาด้วยกันกับฉันหรอกนะ
別にオラと一緒に修行しようって今度
ว่าแต่
部屋の定員は二人までだ。
เข้าห้องได้ไม่เกินครั้งละสองคนน่ะ
時間がねえからおめえはトランクスと一緒に入ってもらうぞ。
เรายังไม่มีเวลาที่จะให้นายกับทั้งเข้าไปด้วยกันพร้อมกันได้ด้วยสิ
いいだろう。ただし俺たちが先に
แต่พวกฉันจะเข้าไปก่อน เข้าใจนะ โอเค ได้ ก็คือสลับกันเข้าไปทีละสอง คู่พ่อลูกว่างั้นเถอะ
オラが子供の頃、そこで修行したことがあるが、
ตอนที่ฉันเป็นเด็กนะฉันเคยฝึกวิชาที่นั่นน่ะ
その時は
โอเค ไปที่วิหาร
いっかげつくらいしか入ってらんなかったくれに厳しいぞ。
ไปฝึกวิชาครับ
父さん、
มาถึงแล้วห้องการเวลา
今度は俺も一緒に修行させてください。俺は足手まといなんかにはならない。
ปึ๊บ
ちゅうわけで、
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝึกวิชาในห้องการเวลาอีกได้ไหมล่ะ
精神と時の部屋で修行してんだけど。
เข้าใจแล้วครับ ตามมา มีแค่ห้องอาบน้ำห้องส้วมแล้วก็อาหารกับเตียง พยายามฝึกวิชานะครับ
カカロット、なぜ俺にも修行を勧める。
ทาคารอต ทำไมถึงแนะนำที่ฝึกวิชา
俺の最終目標が貴様なんだぞ。
เป้าหมายสุดท้ายของฉันคือแกนะ
今度の敵は
ศัตรูในคราวนี้ไม่ใช่ศัตรูที่จะเอาชนะได้ด้วยตัวคนเดียวนะ
キャロイ一人だけでは倒せる相手じゃねえ。
นายก็น่าจะรู้อยู่แล้วเหมือนกันนี่
後悔することになるかもしれん。
แกอาจจะต้องเสียใจภายหลังก็ได้นะ
お先にすみません、悟空さん。
ไปก่อนนะครับ คุณโกคู
マリ、
พยายามเข้าล่ะ
仲良くしろよ。
ฝึกด้วยกันดีๆนะ หนึ่งวันเท่ากับหนึ่งปีครับในนั้น มาละ
暑い。
ร้อน
空気も薄いし、
อากาศก็เบาบาง แรงโน้มถ่วงก็หลายเท่า
重力も何倍もある。それに、
แล้วก็ไม่มีอะไรสักอย่าง
何もない。
เป็นแค่มิติขาวโพลน
ただの真っ白の空間だ。
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้ก็ดีแล้ว
こんなところで、
อยู่กับคุณพ่อ
父さんと一年間も。
ที่แบบนี้หนึ่งปี
おい、一緒に修行をさせてくれと言ったな。
เฮ้ นายจะบอกว่าขอฝึกวิชาด้วยกันใช่ไหมถ้างั้นแสดงเห็นก่อนสิว่า
まずはお前の力がどの程度か
พลังของนายมีแค่ไหนกัน
見せてもらおう。
เออครับผม มา โอ้มาถึงก็ดวลเบจิต้าเลยวะ นี่คือการฝึกวิชาหนึ่งปี
エンドライラン。
เฮ้ย เราเล่นเบจิต้า มา เป็นลูกชายก็ไม่เว้น อืม ไฟเดอะโฮหุยหุยหลบได้ ชุบ หลบ ไม่ได้แดก Big Bang Attack มันไงล่ะ เฮ้ย หลบหลบหลบ
するな。
ฟันอะไร Big Bang Attack อีกรอบหนึ่ง เปลืองพลัง เฮ้ย หลบ อย่า ชาร์จก่อน เอาชาร์จ เฮ้ย อุ้ย เกือบไป มันจะใช่ไหม ไม่มีละ ซ้ำ อุ้ย โอ้โห โดนสวน ลบ ไม่ทัน Big Bang Attack อืม เต็ม เรียบร้อย โหดเหมือนกันนะเนี่ย เบจิต้า
お前の力はそんなものか。
พลังของนายมีแค่นี้เองกันเหรอ
それとも
คงไม่ใช่เพราะเอา
父親には本気を出せないんじゃないだろうな。
เอาจริงกับพ่อไม่ได้หรอกใช่ไหม เอ๊ะ
そんな、
อะไรกัน นั่นมัน
それは。
戦いが始まったらどんな相手だろうが相手をぶっ倒すつもりで来い。
ถ้าการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร ก็ต้องลุยผู้กับเพื่อกำจัดคู่ต่อสู้
お前が誇り高い戦闘民族サイヤ人の、そして
ถ้านายเป็นผู้มีสายเลือดซูเปอร์เซย่า ชนเผ่าแห่งความภาคภูมิหรือสายเลือดของตระกูลราชา
王族の血を引く者なら
นี่คือเรื่องธรรมดา
当たり。
俺は、
เออผม
父さんとは違う。
ผมไม่เหมือนกับคุณพ่อ เช่เจ้าคนอ่อนแอ
軟弱者が俺の修行の邪魔にならんように叩き直してやる。
ฉันจะจัดการนาย ไม่ให้มาเป็นตัวเกะกะในการฝึกวิชาของฉัน เอาละวะ ทะเลาะกัน ต่อไปเล็งเมืองนั้นดีกว่า รอก่อนเถอะหมายเลขสิบเจ็ดหมายเลขสิบแปด เมื่อฉันได้รับการสกัดสารจากพวกมนุษย์เพิ่มพลังถึงขั้นซูเปอร์แล้วแล้วก็ฉันก็จะดูดพวกแกมาด้วย และฉัน ก็จะได้มาซึ่งร่างสุดยอด อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น ฮึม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  เย้ หัวเราะ ตลกอะไรวะ แผนการชั่วร้ายจริงๆโว้กินคนเป็นว่าเล่นครับ มันป่วนไปทั่วทั้งเมืองเลย